Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดารุสมุซาเฟซึ่งในวันนี้กับผมเข้ามาเกาะติดการนัดประชุมของชมรมศิษย์เก่า Darussalam การนัดประชุมครั้งนี้ก็เพื่อพบปะน้องๆชั้นปีที่หนึ่งที่เข้าศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก แล้วก็ในวันนี้จะมีการนัดนัดประชุมเพื่อเตรียมพร้อมในการต้อนรับเดือนอันประเสริฐคือเดือนรอมฎอนประจำปีฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสี่ นอกจากนี้ทางชมรมศิษย์เก่า Darussalam จะมีการนัดประชุมและก็พูดคุยเรื่องขั้นตอนกระบวนการในการรับน้องในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ด้วย ทั้งหมดนี้เพื่อเป็นการสานสัมพันธ์ระหว่างพี่กับน้องภายในชมรมศิษย์เก่า Darussalam ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต การประชุมข้างหลังของผมจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามพร้อมๆกันครับ
تلقاك البدور ضيف الأماني والسرور، فيك العطايا والأجور. يا مرحبا يا مرحبا زين الشهور. Jour après jour, un monde d'amour, tes Célia, bienvenue, meilleur de moi, bienvenue, bonheur et joie, notre mois bonheur et bien. We welcome you month we all adore. We pray for happiness and more. To all the people, open up your door. Peace, love and joy. Let them soar, let them soar. Ramadan, Ramadan, welcome holy month Ramadan, Ahlan Ramadan.
อ่ะจอจอ
Ah, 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 ah.
أحلى القوافي والنشيد في مقدم الشهر السعيد، النور في الدنيا يزيد والرب تواب
เอาไปทักมาหน่อยไรก็ซัก
شكور. أحلى القوافي والنشيد في مقدم الشهر السعيد، النور في الدنيا يزيد والرب تواب شكور، والرب تواب شكور. رمضان رمضان Welcome Ramadan, Welcome Ramadan.
Kacang angkrik ah.
بالحب تلقاك البدور، ضيف الأماني والسرور، فيك العطايا والأجور.
เดี๋ยวที่นักเรา
يا
เข้า
Eno eno. Beda mau baju dah. Duduk sini เรียนตั้งแต่ปีเจียไม่ใช่เจีย ไปเรียนตั้งแต่ห้าศูนย์ปีห้าศูนย์ตอนนี้ก็จบแล้วประมาณสองปีครับตอนนี้ก็ทำงานอยู่ที่นี่ ไปจบเอกรวสนะครับของมหาลัยราชภัฏภูเก็ตเนี่ยแหละ นะและตอนนี้ก็คอยเป็นที่ปรึกษาของพวกเราอยู่ในคณะทีมงานของชมรมดารุดารุมุซาเฟ at ภูเก็ตนะหรือว่าดารุมุซาเฟในภูเก็ตนี่เอง เอ่อ แบ บ้านเดิมก็อยู่นราธิวาสนะอยู่ที่ นเนซิตี้รู้จักป่ะ รู้จักไหม ซิตี้ เออที่นี่ก็เคยไปแล้วหลายคนแล้วนะถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรก็ไปหาได้ปรึกษากันได้นะครับ แต่ยกเว้นเรื่องตังค์อย่างเดียวนะขอก็แบเองก็ตกอยู่เหมือนกันช่วงนี้
ในการเดินทางก็คือครึ่งชั่วโมงป้าประทับประเด็นทุกคนพูดเรื่องkita nak เตรียมตัวทำกิจกรรม พอpukul sepuluh tengah nak เริ่มสันทนาการช่วงแรก Sampai pukul belah empat puluh lima ช่วงนั้นkita nak bertitah kita nak makan nasi tengah hari. Lepas tu pukul dua belas tengah sampai pukul satu, sampai pukul satu kita nak main zuhur kali belakang. Sampai pukul tiga setengah nak nak สันทนาการรอบ สันทนาการni duduk di ฝ่ายกิจกรรมnak buat ikut kok ya nak suruh gapo nak nyeleng ke patah ikut dah deh. Lepas tu pukul tiga setengah sampai pukul empat ni nak mai asar, lepas tu kita pun nak balik selalu.
วันที่ยี่สิบสองนี้ jumpa uh, pukul lapan setengah dah di bilik Alawi แหลมหิน Kereta uh, dua T สองคันรถกระบะ
Lapan tengah malam
รับtengah-tengah hari. Rapat tengah-tengah hari jumpa di bilik Alawi. Pas pakai baju ชมรม hok baru boleh. Kalau kalau ฉุกเฉิน kena ครับผมการนัดประชุมของชมรมศิษย์เก่าดารุสสลามในวันนี้นะครับรายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวกับผมขออนุญาตสอบถามประธานชมรมดารุสสลามปีห้าหกนะครับซึ่งตอนนี้ประธานชมรมดารุปีห้าหกก็นั่งอยู่กับกับผมกับกับผมแล้วอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะดิฉันนางสาววิทยายี Ding นะคะได้รับอามานะห์ปีนี้เป็นประธานชมรมดารุสสลามมุซาฟิรแอทภูเก็ตนะคะ
ในในฐานะที่เดฮะเป็นประธานชมรมในปีนี้แล้วก็ในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ก็เลยอยากทราบว่าการนัดประชุมในวันนี้ได้รับความร่วมมือจากน้องๆมากน้อยเพียงใดครับ
ก็อัลฮัมดุลิลละห์ค่ะ ครั้งนี้เป็นการประชุมที่ยิ่งใหญ่มากสำหรับดารุสสลาม จะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ก็เป็นไปได้นะคะ คือจากตามที่เราได้มีการนัดประชุมก็จะมีน้องๆมาจากปีหนึ่งปีสองแล้วก็ปีสามและจะมีปีสี่บางส่วนค่ะ
แล้วในการนัดประชุมในครั้งนี้นะครับทางชมรมมีการกำหนดการหรือว่ามีการจัดเตรียมกิจกรรมอะไรบ้าง
คือ การมาประชุมครั้งนี้นะเราจะมีการแจ้งเรื่องกำหนดการที่จะไปทำกิจกรรมที่หาดแม่ยางวันที่ยี่สิบสองมิถุนายนค่ะ แล้วก็ทางนี้ก็ในในกำหนดการกิจกรรมก็จะมีรายรายละเอียดต่างๆนะคะ
ครับผมแล้วสุดท้ายนี้นะครับผมก็จะจะถามดีห้านะครับซึ่งเป็นประธานชมรมของดารุสสลามปีห้าหก สุดท้ายนี้จะฝากอะไรให้กับชมรมศิษย์เก่าดารุสสลามแล้วก็จะมีการ ทำยังไงต่อไปจะทำให้ชมรมศิษย์เก่าดารุสสลามดียิ่งขึ้นไป
ค่ะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็อย่าลืมจากรากฐานที่เราเคยมาเราเราเคยอยู่ Darussalam มาหกปีเรามาอยู่ที่ภูเก็ตแค่สี่ปีเองคือมันเทียบกันไม่ได้ค่ะหกปีตรงนั้นสอนอะไรเราหลายๆอย่างพอมาอยู่ตรงนี้เราก็จะอยู่เป็นญะมาอะห์มีกิจกรรมอะไรเราจะเข้ามาและก็ต้องมีส่วนร่วมคือเราจะจับมือเดินด้วยกันค่ะ
ครับผมก่อนอื่นกับผมสอบถามเบื้องต้นของท่านประธานชมรมศิษย์เก่า Darussalam เพียงเท่านี้
بالحب تلقاك
ขอบคุณมากครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
البدور ضيف الأماني والسرور، فيك العطايا والأجور.
วันนี้กับผมมาเกาะติดการนัดประชุมการนัดประชุม ขอต้อนรับ กุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ครับผมวันนี้พบปะพบกับช่องมุลลา Jangan lu tak ada gapo ni. Gapo kena buat ni? Nak buat kacang. Tak boleh nak ku hok lu nak tengok oye ke. Tak tak buat lagi dah. Buat lagi. Oh, hok lu tengok oye wis tak boleh tak agak. Gila lagi lagi. Gi. Depan. Ya.
ซูมหน้ากู
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องดารุสมุซาฟิรภูเก็ตซึ่งวันนี้นะครับผมมาเกาะติดการนัดประชุมของชมรมศิษย์เก่า Darussalam ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตซึ่งทางชมรมศิษย์เก่า Darussalam นะครับจะมีการนัดประชุมน้องๆนะครับเพื่อพบปะสร้างสรรค์สานสัมพันธ์ระหว่างพี่กับน้องแล้วก็จะมีการ ชี้แจงแล้วก็ต้อนรับเดือนรอมฎอนนะครับประจำปีพุทธศักราช
بالحب تلقاك البدور ضيف الأماني والسرور فيك العطايا والأجور.
แล้วก็ตามกำหนดการของทางชมรมศิษย์เก่า Darussalam ก็จะมีการ ชี้แจงแล้วก็รับน้องประจำปี
بالحب تلقاك البدور ضيف الأماني والسرور فيك العطاء.